โอ้ยเหนื่อย เดินมาไกลอุ้ยดีใจ นึกว่าจะไม่ได้เจอเห็ดผึ้งแล้วค่ะ โอ้ นั่น อุ้ย ได้เจอแล้ว เป็นเห็ดผึ้งนะคะ แต่ไม่เก็บให้ดู เป็นเห็ดผึ้งค่ะ ชายป่าแล้ว ไปดูว่าจะเจอเห็ดอะไรบ้างนะคะ ดอกแรกเป็นเห็ดก่อ ดอกสีม่วง นี่ก็เป็น black staining แต่กอเล็กค่ะ ไม่ได้มาอาทิตย์กว่า ต้นลูกไม้ป่าค่ะ สุกแล้ว นี่ค่ะ นี่แหละค่ะ บอกให้เรารู้ว่าเห็ดในช่วงฤดูใบไม้ร่วงกำลังจะมา ก็คือพวกเห็ดขอนสน เห็ดแม่ไก่ Hen of the Wood นะคะ มาก็เริ่มเปลี่ยนสีแล้ว เจอแม่ไก่ส้มอีกแล้วค่ะ แบบนี้แหละที่บอกว่าอร่อย ดอกอ่อนๆนั้นจะหักไม่ได้นะคะ เพราะเหนียว ถ้าแก่แล้วค่ะ จะหักเป็นกลีบๆได้ มาเกิดอยู่ริมทางด้วยนะ เห็ดหนังไก่ยังอุตส่าห์ออกมาค่ะ ออกมาดอกเดียว เมื่อก่อนเนี่ยเคยออกตรงนี้หลายดอก ดอกเล็กๆ แต่คนตัดไป ตัดไปตอนดอกเล็กๆอยู่เลย Chicken of the Wood หรือแม่ไก่ส้มนี่แก่แล้วนะคะ ถ้าแก่ขนาดนี้อย่าเก็บไปกินเลยมันไม่อร่อยเลยค่ะ สีสวยนะเนี่ย พุทราเกิด Chicken of the Wood แม่ไก่ส้มค่ะ ดอกเล็กเล็ก จังเลย เจอเห็ดผึ้งอีกแล้วค่ะ อยากเจอเห็ดลิปสติกด้วย ยังมีดอกเล็กอยู่ตรงนี้ นั่น นั่น ดอกยังกินได้ นี่ค่ะ อร่อยนะเนี่ย เยอะเยอะ เห็ดอะไรก็ไม่รู้ นึกว่าเป็นเห็ดหนังไก่แต่มันไม่ใช่ค่ะ ไม่ใช่ ให้เห็นแล้วก็ถ่ายเขาสักหน่อย เห็ดพิษค่ะ ขาวจั๊วะเลย เห็ดยาเบิร์ชโพริพัว กำลังจะโตค่ะ นี่ เริ่มแล้ว โอ๊กต้นนี้เป็นต้นแรกค่ะ ที่เดินมาแล้วมาเจอ Hen of the Wood โดยบังเอิญ เมื่อประมาณ 3 ปีมาแล้วค่ะ 4 ปีมาแล้ว แล้วหลังจากนั้นเขาไม่เกิดอีกเลย วันนี้แวะมาดูค่ะว่า ปีนี้เขาจะเกิดไหม เพราะว่าปีนี้ฝนดีจริงๆ โอ้โห ขอโทษทีมันนิ่งไม่ได้ ยุงเยอะ ว้าย นี่ไง นี่ นี่ค่ะ ว้าย นี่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 กอหนึ่ง โอ้ยยุง อันนี้ไม่รู้ใช่หรือเปล่า นั่นกอหนึ่งนะคะ ไหน ครั้งนั้นน่ะเจอ ประมาณ5กอค่ะเป็นแม่ไก่เทาค่ะ โอ้ยโอ้ยยุง ยุง เจอลามออกมาตรงนี้ด้วยนะคะโอ้ยยุงนี่ไง นี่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 อีกกอหนึ่งนี่ ได้เก็บแล้วปีนี้ว่าแล้วถ้าฝนดีๆค่ะ ตอนแรกพี่ที่เดินป่าด้วยกันเขาบอกว่า แฟนเขาบอกเห็ดอันเนี้ยจะไม่เกิดทุกปีก็ไม่เชื่อพี่เขานะคะ แล้วมันก็เป็นจริงๆอย่างที่พี่เขาบอก ตอนนี้ในป่าเนี้ยไม่ออกมาอีกเลยค่ะไอ้กลัวเหยียบจังเลยอะกลัวเหยียบค่ะโอ้ยยุง มันเยอะมากเยอะมาก นี่ นี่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  นี่3กอ โอ้ยดีใจ ยังเล็กอยู่ ก็ต้องรอค่ะ ไม่เคย มาดู Hen of the Wood กอเล็กๆแบบนี้นะคะ ส่วนมากจะเจอโดยบังเอิญ กอเบ้อเริ่มเลย ก็เลยไม่รู้ว่าเขาใช้เวลานานแค่ไหนในการ กว่าจะโต อีกอาทิตย์หนึ่งจะพามาดูนะคะโอ้ดีใจยังไงเนี่ย โอ้ ดู beefsteak หรือเห็ดเนื้อวัวหรือเห็ดลิ้นวัวดอกเนี้ย คงจำได้นะคะ ครั้งก่อนอาทิตย์ที่แล้วอาทิตย์เดียวผ่านมาเปลี่ยนจากสีชมพูอ่อนๆมาเป็นสีนี้แล้วค่ะ ลักษณะเขา ที่เป็นแบบนี้เพราะว่ามีเศษไม้ค่ะขวางอยู่เศษไม้เนี่ย ค่ะเศษขอนผุเนี่ยเป็นปุ๋ยอย่างดีเลยนะ เนี่ยค่ะเป็นปุ๋ยอย่างดีเลยโอ้ ดอกโต อยากเจออีกไม่เจอบ่อยนะคะ beefsteak เนี่ยโอ้เป็นอันว่าวันนี้เห็ดลิปสติกไม่เจอแม้แต่ดอกเดียวอยากเจอจังเลย คงต้องตัดค่ะ คราวที่แล้วตัดไปที่ไหนไม่รู้จำไม่ได้ที่ป่านู้นค่ะป่าไกลๆอันนั้นก็สวยมากค่ะ ตรงนี้ยังเป็นนิ่มๆอยู่เลยดอกอ่อนข้างหลังข้างบนเนี่ยจะเป็นนิ่มๆเหมือนกับเวลาเราโดนไฟ โดนน้ำร้อนลวกนะคะ ก็ยังอยู่ในตู้เย็นสงสัยบูดหมดแล้วเห็ดต่างๆที่เก็บไปค่ะก็ต้มแช่ตู้เย็นเอาไว้เพราะว่าช่องแช่แข็งมันเต็ม สงสัยบูดหมดแล้วค่ะบูดหมดแล้วแน่ๆเลย โอ้ ดูใต้ดอกค่ะ เดี๋ยวจะตัด อุ้ยดีใจมากเลยค่ะ เมื่อกี้ว่าจะเดิน เอาอะไรมาวาง มาเจอ Hen of the Wood กอเล็กโดยบังเอิญ จะมาดูอีกครั้งหนึ่งอาทิตย์หน้าว่าเขาจะโตแค่ไหนค่ะ นี่ยังดอกยังเล็กเกิน ตัดไปก็กินไม่ได้นะคะ เพราะว่าทรายล้างยังไงก็ล้างไม่ออกค่ะ โห ดีใจ ปีนี้ในป่านี้จะได้เก็บ Hen of the Wood แล้ว แต่ไม่รู้ว่าจะได้เก็บกี่กอนะคะ โชคดีวันนี้มาเจอลุงหรือ Old Man of the Wood ค่ะ ดอกสวยด้วยนะ ดอกสวยด้วย แต่เป็นลุงเตี้ย ขาสั้น <laughs> สวยจังเลยค่ะ ไม่หาง่ายนะคะ Old Man of the Wood เนี่ย หายากพอสมควร วันนี้เสียใจจังเลย ไม่เจอเห็ดผึ้งดอกแดงนะคะ อยากเจอ สวยจังเลยเนี่ย มาเกิดพิง <laughs> มาเกิดพิงอยู่กับต้นนี้ ต้นเนี้ยค่ะ โห ยังอุตส่าห์มาเกิดแบบนี้ โห ยุงเยอะเหลือเกิน เป็นตระกูลเดียวกับเห็ดผึ้งนะคะ กินได้ แต่เวลาเอาไปต้มน้ำจะสีดำเหมือนกับน้ำหมึกเลยค่ะ ดำดำ โอ้ สวยนะเนี่ย ไหนดูขาเขาสิ สวยจังเลยอ่ะ เห็ดก่อสีชมพู ดอกเล็กค่ะ ใบซุกเนี่ยช่วยไล่ยุง ช่วยไล่ยุงได้ดีค่ะ ลืมนึกถึงอ่ะ ตอนเดินเข้าป่า เมื่อกี้เดินออกไปชายป่าแล้วนะคะ ไปหักมาแล้วก็วกกลับมาถ่ายคลิปเห็ดลุง Old Man of the Wood ค่ะ ไล่ยุงได้ดีเลยแหละ มันเยอะเหลือเกิน อันนี้เป็นเห็ดข่า เห็ดข่าดอกเล็ก อันนี้ก็เห็ดข่าดอกเล็กค่ะ แสงสาดเข้ามาจ้า ภาพเลยออกมาแบบเนี้ย เห็ดข่าทั้งนั้นเลยอะ เป็นบริเวณจุดเนี้ยนะคะ ตรงบริเวณเนี้ย มันจะเป็นดงของเห็ดข่า เยอะมากเลย เยอะจริงๆ มีเห็ดข่ากับเห็ดที่มันเหมือนกรวยนะ เยอะเหมือนกัน สีขาวจั๊วะเลย อันนั้นน้ำนะคะ โอ้ น้องเหนื่อยเหรอลูกเหรอ สวยจังเลย หลบอยู่ตรงนี้ก็สวยค่ะ ลอยไปแล้วด้วย เท่านี้แหละค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ จะพาไปเดินชมดอกซากุระนะคะ เป็นสวนดอกซากุระที่วอชิงตันดีซีซึ่งเป็นเมืองหลวงของสหรัฐอเมริกา ปีนี้ดอกซากุระไม่ดกเหมือนทุกๆปี อาจจะเป็นเพราะว่าปีนี้อากาศร้อนนะคะ วันนี้อากาศร้อนประมาณ 72 องศาฟาเรนไฮต์ ร้อนนะคะ อากาศร้อนเนี่ยส่งผลให้ดอกซากุระร่วงคิดว่านะคะ ถ้ามาชมซากุระ ควรจะมาราวๆเดือนมีนาคมมากกว่า ถ้าหากมาช่วงเดือนเมษา ก็จะเจอซากุระที่ร่วงแบบนี้ แต่ยังไงก็ยังมีนักท่องเที่ยว มาชมอยู่เรื่อยๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเดือน เมษาหรือเดือนพฤษภานักท่องเที่ยวก็ยังมาชมอยู่ ดอกซากุระสวนซากุระที่ดีซีนี้ขึ้นชื่อนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่แวะเข้ามาชม ขอบคุณมากๆนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ